สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็พารถตู้มาฝากพี่ๆนะคะ ที่กำลังมองหาอยากได้ออกไปวิ่งงานออกไปใช้งานนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็จะถึงสิ้นปีกันแล้วนะ ช่วงเขาดาวเนาะใครที่กำลังมองหานะคะ รถตู้ออกไปวิ่งงานนะคะ ช่วงหน้า high season นะคะ ใครที่อยู่จังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่ แถวสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าต่างๆ ที่กำลังอยากได้รถตู้ออกไปวิ่งงานนะคะ และของน้องแหม่มนะคะ มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้อีกด้วยเนาะใครที่กำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ราชารถตู้ภาคใต้ที่มีให้เลือกมากกว่า 50 คันกันเลย แต่วันนี้น้องแหม่มยกคันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ กับ Toyota Commuter 3.0 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็น 3.0 GL เนาะ คันนี้ได้สีขาวนะคะ ปี 2019 ในราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเนาะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่อยากได้แบบผ่อนไม่สูงเกินนะคะ ผ่อนประมาณ 13,000 14,000 15,000 คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยอ่ะก่อนที่จะไปดูรถนะคะแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ อ่ะโอเค เรามาดูในส่วนของโฉมหน้ากันเลยนะ คันนี้ ถ้าเป็นรถตู้นะคะของน้องแหม่มจะเป็นรถหน่วยงานราชการรถปลดระวางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Commuter นะคะ 3.0 GL เครื่องยนต์ดีเซล รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ปี 19 759,000 บาทเท่านั้นได้สีขาวเดิมโรงงาน รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ 100%แน่นอนจากพี่จ๋านี่โฉมหน้าหรือกระจังด้านหน้าก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าสั้นนะคะ เป็นตัวหน้าสั้นที่แบบลูกค้าใช้กันเยอะมากนะคะ และแบบรถตู้เป็นรถที่ขายดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ใครที่มองหาอยู่บอกเลยว่าต้องรีบจับรีบจองเลย กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ มีช่องระบายความร้อนมาให้นะคะ โลโก้ยังอยู่ครบ ดวงไฟนะคะ ตัวนี้ก็เป็นดวงไฟแบบนี้เลยนะคะ หลอดไส้นะคะ multi-reflector นะคะไฮโดรเจนนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ สภาพนี่คือ 99 บวกบวกเลย อย่างที่บอกว่าของน้องแหม่มจะเป็นรถหน่วยงานราชการรถปลดระวางรถประจำตำแหน่งนะคะ ตัวนี้จะเช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอน ไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ของเราไมล์แท้แน่นอนจ้ะพี่จ๋าไม่มีการกรองไมล์แต่อย่างใดนะ กระจกก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ในส่วนของล้อตัวนี้จะได้ล้อเดิมโรงงานนะคะ เป็นยางแม็กซิสอย่างดีเลยนะคะ ยางปี 2024 น้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นทุกคันนะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆขับขี่ยาวๆเลย นี่ซุ้มล้อต่างๆนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ หัวนงหัวน็อตก็คือสภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยโดนชนมาอย่างแน่นอน มือจับก็จะเป็นสีดำเนาะ คันนี้มีผ้าม่านมาให้ด้วยนะคะสำหรับ ที่ด้านหน้านะคะ ด้านข้างคนขับเนาะหัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เม็ดอาร์คเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดู นะคะ ขอบยางประตูนะคะ ก็แบบเหนียวมาก อันนี้อาจจะมีเลอะเทอะนิดนึงนะคะ ก่อนออกเราทำความสะอาดให้หมดสปาให้หมดเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะคะ นี่ กระจกหรือว่าหน้าต่างนะคะ ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้เนาะ คันนี้จะได้เบาะผ้าเดิมโรงงาน4แถว เบาะผ้าเดิมโรงงาน4แถว14ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะเดิมแบบนี้เลยนะคะ สามารถตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ากรณีจัดป้ายเหลืองนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องถอดเบาะนะ นี่เลยนะคะ ได้เบาะเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ ตอนนี้ก็ตกแต่งลำโพงมาให้นะ คอนทุบกระจกมีมาให้ครบ ผ้าม่านมีมาให้ทุกตำแหน่งเลยนะคะ พื้นพรมต่างๆนะคะ ภายในก็ถือว่ากว้างมาก รับส่งนักเรียนนะคะ วิ่งรับแขกนะคะ ป้ายเหลืองป้ายฟ้าที่นี้ทำได้หมด เพราะว่ารถทุกคันของแหม่มจะเป็นป้ายฟ้ามานะคะ ไม่เคยเป็นป้ายเหลืองมาก่อนเลย ระบบแอร์คือมีครบนะคะ ทั้งดับเพลิงค้อนทุบกระจกนะคะ มีมาให้นะ นี่ให้ดูสภาพด้านข้าง รถสวยมากนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวยังอยู่ครบนะ ตัวนี้ก็เป็น Toyota Commuter ด้านหลังนะเปิดด้านหลังให้ดูหน่อย อุ้ย ชึบ นี่เลยสำหรับด้านหลังมีผ้าม่านมาให้นะคะ ตรงนี้สามารถตั้งสิ่งของได้นะ กระเป๋าเดินทางต่างๆนะคะ สามารถใส่ไปใต้เบาะได้เลยนะคะ หรือว่าตัวนี้ก็สามารถพับเบาะได้เหมือนกัน ให้ดูนี่โช้คอะไรคือแบบเราทำให้ใหม่หมด หัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเม็ดอาร์ค นี่ นี่เลยสภาพรอบคันนะคะรับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน หน้าต่างก็มีมาให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ทางออกฉุกเฉินก็คือแบบใช้ค้อนทุบกระจก ทุบได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาฉุกเฉินเนาะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ที่นั่งคนขับผ้าม่านมีมาให้ กระจกก็ระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งสองบานออโต้เฉพาะด้านคนขับเนาะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะคันนี้ นี่เลยสภาพ ไม่มีรอยโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ เบาะ ได้เป็นเบาะผ้า ด้านหน้าก็ประมาณ3ที่นั่งเนาะ นั่งได้นะ นั่งได้ประมาณ3คน พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบคันนี้จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ เป็นเกียร์ manual หน้าจอตอนนี้ก็แต่งมาให้แล้วนะ เป็นเครื่องเสียง Android นี่เลยก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ รถตู้ออกไปวิ่งงานนะคะน้องแหม่มแนะนำเลยให้มาที่นี่หรือจะเป็นคันนี้ก็ได้ ราคา 759,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าใครที่อยากได้นะคะ รถตู้ออกไปวิ่งงานออกไปใช้งานเนาะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Commuter นะคะปี 2019 สีขาวคันนี้นะพี่นะ มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองนะคะ ใครที่แบบทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เปิดบริษัทนะคะ ซื้อได้นะ ซื้อในนามบริษัทก็ซื้อได้นะคะ ตัวนี้จะจัดได้อยู่ประมาณ 80% นะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อในนามบริษัทเนาะ แต่ถ้าซื้อบุคคลก็จัดได้ตามเครดิตของผู้ซื้อกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Toyota Commuter คันนี้นะคะ น้องแหม่ม แนะนำเลยโทรมาได้เลยนะคะ 0645197197 0645197197 นะคะโทรมาได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ จะเป็นตัวเก่าตัวเดิมนั่นเองเนาะหรือถ้าใครอยากได้หน้ายาวหรือจะเป็นเวนจูรี่หรืออยากได้สีเทา เบาะหนังเกียร์ออโต้น้องแหม่มก็มีมาเหมือนกันนะคะ นี่ให้ดู ที่ร้านคือแบบรถเยอะมาก พี่ๆอยากได้แบบไหนรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องแหม่มจะพามารีวิวให้ดูทุกคันเลยนะคะ ใครสนใจนะคะของน้องแหม่มมีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยของน้องแหม่มมีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ ไม่ต้องกลัวเลยสำหรับใครที่อยากจะไปจดป้ายเหลืองนะคะ และวิธีขั้นตอนก็คือง่ายมาก กรณีที่ลูกค้าจะทำป้ายเหลืองนะคะ ของน้องแหม่มส่วนใหญ่จะไปจัดกับไฟแนนซ์ผ่านไทยธนชาตินะคะ เพราะว่าเนื่องจาก ได้เล่มมาปุ๊บเราสามารถไปมัดจำเล่มได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นของเกียรตินาคินนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ1ปี หรือถ้าเป็นของกรุงศรีต้องรอผ่อนให้หมดก่อนนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Commuter นะคะ เจ้าคันนี้เลยนะคะ ปี 19 ราคา 759,000 บาทนะคะ แล้วอยากจะเอาไปวิ่งงานนะคะ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่นี่เลย สาขาสี่แยกตาปานนะคะ สุราษฎร์ธานีนั่นเองนะ ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถเข้ามาแวะชมกันดูได้นะคะ สามารถทดลองขับได้ หรือเป็นพี่ๆนะคะที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือนะคะ ภาคกลางนะคะ หรือจะเป็นภาคอีสานนะคะ ก็สามารถนะคะโทรวิดีโอคอลมาหาน้องแหม่มได้เลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวน้องแหม่มให้ดูรถสภาพตัวจริงนะคะ เพราะเนื่องจากนะคะพี่ๆบางท่านก็ส่งรูปรถให้ดูแล้วก็อยากเห็นตัวจริงนะคะ ตอนนี้มั่นใจได้เลยนะ โทรหาน้องแหม่มนะคะวิดีโอคอลสามารถดูรถได้เลยนะ ของน้องแหม่มขายทั่วประเทศเลยจ้ะพี่ๆจ๋ามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะคะ ส่งรถให้ถึงที่เลยนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่สามารถซื้อรถที่สาขาสุราษฎร์ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยของน้องแหม่มบริการทั่วประเทศแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้เอาไปวิ่งงานนะคะสำหรับ Toyota Commuter หรือว่ารถตู้วิ่งงานของเรานั่นเองนะ เป็นรถที่ทำมาหากินนะคะ ซื้อไปแล้วน้องแหม่มมั่นใจได้เลยว่า เป็นรถที่ช่วยขนเงินขนทองให้พี่ๆแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็ใครที่แบบกำลังมองหาอยู่นะคะหน้า high season ก็บอกเลยว่า ต้องรีบจัดรีบจองเลยนะคะสำหรับน้องแหม่มก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 โล ขับฟรีนะคะ 90 วันนะคะ หรือจะเป็นบัตร SRT Family Card นะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือของน้องแหม่มมีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้อีกด้วยนะคะ สูงสุดถึง 2 ปีกันเลย ซื้อรถที่นี่พี่ๆมั่นใจได้นะคะ ซื้อไปไม่มีซ่อมแน่นอนนะ ซื้อไปไม่มีซ่อมแน่นอนนะคะ เสรีไทยรถสวยมีคำว่ารถสวยล็อกท้ายไว้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้พี่ๆนะคะ ใครที่แบบอยากได้นะคะ ก็โทรหาน้องแหม่มได้เลย 0645197197 นะคะ ลูกค้าประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ออกรถอยู่ประมาณ 20,000 นะคะ ประมาณ 20,000 30,000 ก็สามารถออกรถได้นะคะ ในส่วนของรถตู้คันนี้เนาะอย่างที่บอกเลยของน้องแหม่มมีทั้งตัวหน้ายาวนะคะ สีขาวสีบรอนซ์เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังเบาะผ้า หรือจะเป็นเวนจูรี่นะคะ เราก็มีตอนนี้คือเติมสต็อกเข้ามาเรื่อยๆเลยนะเสรีไทยรถสวยมีทั้งหมด 4 สาขานะคะ หลักๆเลยก็สำนักงานใหญ่นะคะ กรุงเทพหนองจอกมีนบุรีนะคะ ภาคอีสานก็บุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนะคะ ส่วนสุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะสี่แยกตาปานกับสาขาสนามบินนั่นเองนะคะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถก็มาดูได้นะคะ หรือใครอยู่ใกล้สาขาไหนๆอยากจะเข้าไปดูรถก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะของแม่ไม่ได้ขายแค่รถตู้นะ รถเก๋งรถกระบะนะคะ รถครอบครัว หรือจะเป็นรถทำงานทำเงินเราก็มีนะคะเสรีไทยรถสวยเราขายรถทุกรุ่นทุกแบบทุกแบรนด์กันเลยนะคะ โอเคนะคะ ใครที่สนใจย้ำเบอร์กันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ 064-5197197 นะคะ ใครอยากจะทำป้ายเหลืองนะคะ ก็มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะ ขั้นตอนก็ง่าย ๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดลูกค้าจะทำป้ายเหลืองนะคะ ตรงนี้วิ่งเป็นรถสาธารณะป้าย 36 เนาะก็แค่นะคะถ้าออกรถกับน้องแหม่มไปก็เหมือนรถอนุมัติมานะคะ ตรงนี้ป้ายทะเบียนจะเป็นป้ายกรุงเทพอยู่นะคะ เดี๋ยวจะได้มาเป็นป้ายสุราษฎร์ลูกค้าก็สามารถเอาสำเนาหน้าเล่มตรงนี้ไปมัดจำเล่มที่ธนาคารธนชาติที่จังหวัดที่ลูกค้าจะใช้รถเนาะตัวนี้นะคะในการมัดจำเล่มนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 แต่วันที่เราไปเอาเล่มมานะคะ ค่ามัดจำเราก็จะได้คืนมา เมื่อได้เล่มมาแล้วเราก็พาไปที่ขนส่งนะคะ และแจ้งว่าทำป้ายเหลือง ขั้นตอนทำป้ายเหลืองนะคะ จะมีดอกเบี้ยส่วนต่างอยู่ประมาณ 50 สตางค์นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับยอดจัดของไฟแนนซ์นะคะ ว่าลูกค้าจัดไปเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าจัดเยอะจัดประมาณ 700,000 กว่า ก็จะอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 นั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่ถ้าพี่ๆอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักหาน้องแหม่มได้เลยนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถทักติดต่อ inbox ได้นะคะ หรือจะเป็น บ้านฟ้านะคะ หรือจะเป็น TikTok นะคะ น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่ 064-5197197 นะคะ พี่ๆสามารถโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่หลับรับแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคืออาชีพไหนก็ออกได้นะของแหม่มนะบางท่านนะคะทำสวนสวนเรียนนะคะสวนยางสวนปาล์มนะคะ 10 ไร่ 20 ไร่ 30 ไร่ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ของน้องแหม่มก็จะมีธนาคารรองรับอาชีพลูกค้าเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเกียรตินาคินนะคะ กรุงศรีนะคะ CIMB Orico Tisco นะคะ TTB ทหารไทยธนชาตินะคะหรือจะเป็นกสิกรลิสซิ่งนะ ตอนนี้คือมีธนาคารรองรับเยอะมากนะคะ มั่นใจได้นะคะของเรา ถ้าเกิดว่าลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ มีเกี่ยวกับประวัติเครดิตนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งน้องแหม่มได้เลยนะคะ เราจะได้ช่วยกันดันเคสนะคะ ทีเดียวจบเลยนะคะนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะหารถออกไปวิ่งงานนะคะ กับรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์นะคะ คันนี้ปี 19 759,000 บาท เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าเดิมโรงงาน 4 แถว 14 ที่นั่งนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ